ไม่ใช่ความเผ็ดของพี่เป็นซาว ครับผมก็ปีนี้ก็ยังอยู่กับโคคาโคลาเหมือนเดิมครับผมเป็นครอบครัวโคกนะครับกับที่นี่เลยพาร์คแคริบเกียนครับกับงานเทสติร์โวลนะครับผมของโคกไม่ว่าจะเป็นโค้กซีโร่โค้กซีโร่กินลามแล้วก็มีโคกครีเอชั่นด้วยนะครับรสชาติเป็นไงบ้างคะซบซ่าสุดใส่สุดแซ่บก็จะกินแล้วสดชื่นครับผมอย่างโค้กซีโร่เนี่ยทุกคนก็ผมได้ลองอยู่แล้วเวลาดื่มก็รู้สึกสดชื่นครับผมแล้วก็ 0น้ำตาลด้วยครับส่วนตัวโค้กซีโร่กลิ่นลามเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ของทางโค้กครับที่จะมีกลิ่นลามเข้าไปให้ความสดชื่นเพิ่มขึ้นเข้าไปด้วยครับซัมเมอร์นี้ก็คือต้องมีใช่ไหมคะต้องมีของมันต้องมีครับโค้กเราเป็นไงครับถอยากโค้กเราเป็นสดชื่นยังไงอะไรนะครับโค้กเราสดชื่นยังไงคะมันก็เหมือนเรามีความรักอะพี่แบบเวลาเรามีความรักแบบอยู่ใกล้ๆเขาเราก็สดชื่น ใช่ครับผมซัมเมอร์นี้ยังไงก็ต้องโค้กครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่เลยที่พักพารากอนนะครับผมงานโค้กเทสติว์ลเนี่ยก็ยังจัดอีกสามวันครับวันนี้ความพิเศษที่มาต้องการว่ามันมีเพลงมาอะไครับมาสมุด้วยใช่ครับก็ปล่อยไปแต่ว่าเมื่อกี้เสียงร้องแบบก็ดีใจครับหมเห็นว่าว่าแฟนๆก็ให้การซัพพอร์ตอย่างดีมากครับไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนเพิ่งปล่อยแค่แบบยังไม่ถึงวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆร้องกันได้แล้วครับผมดีใจครับดีใจมากมาก ถ้าออกมาคราของโบก็คือตอนโชว์ก็ทีเปิดที่นคือพี่คือรถไฟฟ้ามันวิ่งเร็วมันเป็นเรื่องของลมพอลมมันมาปุ๊บมันเฮ้ยอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องเซฟตัวเองไงคือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจี่อากาศะดไรอะไรนะครับอากาศกดอากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรเงี้ยถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอะไรเงียจะเป็นลม เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีนี่แหละครับก็เป็นการคัมแบ็กในรอบ6เดือนครับผมกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้ที่ไฮครับมาเป็นตัวรูให้แล้วก็เอ็กซ์เจคทีฟโปรดิวเซอร์ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิมเปิดมาก็ฟังตลอดฟังหรือเปล่าไม่รู้ไงเดี๋ยวว่ารอดูฟีดแบบจากแฟนๆอยู่วันเดียวร้องก็ได้แต่เรียว่าฟังแล้วดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว,ว่าปังๆขึ้นไปอีกนะครับ ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับคือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่องการที่จะทาเพลงที่มันมีมูฟเมนต์มากขึ้นมีจังหวะมากขึ้นเพราะว่าเราทําเพลงมาหลายๆแบบแล้วในมินิอัลบั้มนี้เพลงนี้คือเพลงที่4นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อไฟวบอยที่คนนี้ยินกันมีลังเลมีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็มีเดียมแต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออการคัมแบครอบนี้เราคัมแบกกับเพลงที่มันมีบีทมีจังหวะมากขึ้นดีกว่าแล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัวก็ ก็คือเหมือนในเนร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับผมก็ก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมามาทำสไตลิ่งให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็ เหมือนเป็น,ปนอีกเวน,นึงแล้วกันทุกคนก็อาจจะเห็นทีแบบว่าแต่งตัวมาหลายแบบแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับผมแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้ทํางานใ v วีือแล้วก็ได้ทํางานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไร่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เนทหรือว่าจะเป็นที่แนนสไตลิส หรือว่าเอกพ่ไฮที่ก็เพิ่งทํางานด้วยกัคนครั้งแรกอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทุกทางมันมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้นมันเหมือนเป็นแบบว่าอินสปิเรชันให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอีกหลายๆมิติเลยในวงการเพลงเนี่ยที่แบบเรายังอยากทําแล้วเรายังอยากลองไปกตัหนักวยเหมือนแบบว่าเติมความที่เราไม,ม่ได้มีใครแบบว่าคนในหรือวัวเองตั้งใจหรืทำไม่เป็นที่ <c oughs> คือพุ่มกับขอบังคับมันเป็นบทบาทอ <c oughs> ะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวหนูเองแบบหนูเรียบร้อยมาก อชอบชุดไหนมในเอ็มีมากที่สุดเหรอเอ่ออาจจะเป็นชุดชุดแรกมั้งครับที่แบบว่ามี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 แขนด้วยที่เป็นปีกแล้วก็จะมี c ีที่เป็นปีกด้วยครับผมก็รู้สึกว่าชุดนั้นก็ก็ชอบที่สุดเพราะว่ามันเหมือนเป็นซีนเปิดมาแล้วก็เรารู้สึกว่าเปิดด้วยชุดนี้ด้วยเดนมิกเนี้ยมันทาให้แบบมันเหมือนเป็นการฟูสตอรี่ให้แบบคนรู้สึกแบบมากขึ้นเขาปั เศรษฐีนี่ท่านหนึ่งอยู่แถวดูไบก็ไม่ไม่ใช่เศรษฐีนี่แหละครับผมจะไปสู้แบบเจ้าสัวเขาได้ไงอ่ะเขาแบบเป็นบ้านคนจีนเขาเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยพี่จะไปสู้แล้วเขาได้เป็นน้องอีตันนะครับผมเป็นลูกพี่หมิวและนิตาค่ะก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตั้นแบบตามงานแฟชั่นโชว์ได้แบบเวลางานเดินแบบรีก็ได้เห็นน้องตลอดครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าเออคาแรคเตอร,ร์น้องเขาอ่ะก็ดูเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวเพลงพี่ติดต่อน้องอีตันมาตั้งแต่ไฟร์บอยแล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าตอนนั้นน้องเขาก็คิวไม่ว่างพอมาตอนนี้ก็ได้โอากาสมีโอากาสไปเจอกันงานปาร์ตี้งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็บอกว่าเออถ้าสนใจนะอยากมาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่างั้นก็มาร่วมงานกัน,น,น,นก็วางแผนมาแล้วเป็นกองทุนจะไปเงิก็วางแผนมาแล้วครับผม,ผมก็น้องเขาก็น่ารักอะไร เ <molec> จ้าสัวเขาก็จะร้องแค่คำเดียวตอนแรกจะให้เขาร้องท่อนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตังเขาเขาไม่ร้องเขาก็เลยบอกว่าให้คำหนึ่งละกันเป็นของแขกอยากรู้วิธีดีของเขามาค่ะยากไหมคะยากมาค่ะพ he <were> ี so <So if S 1> ่ต้องแบบว่าดิลผ่านผู refused, ้จัดการของเขาเพราะเขามีผู้จัดการหลายคนมากแล้วก็แบบกว่าจะคอนแทคได้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งปีครึ่งเกือบหนึ่งปีครึ่งจริงๆครับนี่คือเรื่องจริงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์จากลับตัวแบง จ่ายค่าตัวเป็นอะไรจ่ายค่าตัวเป็นเออ่บิตคอยครับไม่ไรู้โรงงานจะตอบอะไรก, <c oughs> ก็ก็เขาก็มาร้องให้นี่แหละครับติดต่อเขาไปบอกว่าเออมาร้องให้หน่อยได้ไหมแบบเหมือนท่อดนี้แบบขาดคําเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงเขาก็น่าจะดูแบบว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักดีเลยนะครับผมแบบบ้าจริงแบบถามที่เหมืนเราแบบว่ามี่จะออกสำว่ามีความแบบไปเรื่อยไม่บอกหนักขำพวกชอบมากครับ ก็ก็เวลาเรามาสัมภาษณ์ก็อยากจะให้มูทุกคนแบบทุกๆคนสนุกนะี่ล่ะครับผมก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะซีเรียสก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ไม่ซีเรียสด้่แลวกับพีเชอะไรนะครับพี่นเดชพี่เดชพี่ก็ยังรอพี่นเดชเสมอ <laughs> แล้วใครที่บอกว่าอยากไากปทานข้าวแบบพี้คราวันนี้มาจ้ารณานะคะ ก็ก็พูดเล่นๆเนี่ยครับผมจริงๆก็แบบเหมือนเขาสัมภาษณ์มาว่าอยากได้แบบถ้าอยากร่วมงานแบบพระเอ็มวีเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวพี่ณเดชเนี่ยพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะมีช่วงที่ช่วงสมัยที่แบบกรุงเทพน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสอยู่บ้านเยอะแล้วเราก็จะได้ดูละครแบบนางฟ้ากับพี่สายชนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะเจอพี่สายชนของเราบ้างอะไรแต่ครั้งนี้เหมือนได้คุยกันแล้วได้คุยกันแล้ว ก็ดีใจครับผมตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แบบเหมือนทีมเขาก็ต pues ั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยให้แบบว่าให้บักให้พี่ณเดชมาช่วยโปรโมทเพลงของพี่ด้วยค่ะทุกคนเนี่ยเพลงนี้คือการทาเล่นซิกซี่มากเราก็ถึงทาเล่นใหม่ทาเล่นใช่ไครับผมก็จะเป็นจะเป็นชาเลนจ์ก็ทุกคนก็ไปเล่นกันได้ในติ๊กต็อกนะครับผมก็จะมีเป็นท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักครับของทั้งทุกก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยครับผมในทั้งในเออ่ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ไปทำชาเลนจ์ได้ในทิกติกครับคือรับมาจากมาจากแฟชั่นครับครับผมที่แฟชั่นวีที่ปารีสครับชุดก็เป็นชุดง่ายๆอีกแล้วเป็นชุดง่ายๆครับผมก็ชุดนั้นจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าความบังเอิญมากกว่าครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเราก็ทกําการเลือกชุดไปแล้วประมาณ4-5ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เราก็รอไปฟิตติ้งที่นูน่นเพราะว่าด้วยงานแฟชั่นโชว์เนี่ยมันก็หลายๆชุดอย่างเงี้ยทั้งแบรนด์เขาต้องใช้ให้หลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็มันก็ตอบค่อนข้างยากว่าเราจะมีชุดอะไรใส่บ้างหรือเราจะได้ชุดไหนบ้างแต่พอเราไปถึงแล้วก็เหมือนแบรนด์อะ่ะซีเล็กตัวนี้มาให้ด้วยแบบว่าบอกว่าเป็นช้อยส์ให้แบบอยู่ลองดูไหมถ้ายู่ชอบก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลือกแบบว่าในหลักเขาจะมีประมาณว่า4ี่ห้าลุคอะไรย้ยครับผมก็พอฟิตติ้งไปฟิตติ้งมาแล้วก็รู้สึกว่าอ้ยชุดนี้มันก็ดูแบบบดูเหมาะกกัับ แฟชั่นมีรอบนี้ด้วยเพราะว่าเราก็มาแบบว่าสีที่ค่อนข้างจะเป็นโทนแบบว่าโทนดาร์กเยอะและ้วคราวนี้เรามาสีแดงบ้างเรามาแบบว่าในอีกเวหนึ่งบ้างมันก็สนุกดีมันก็ให้อ,อ,อีกมิตแบบความรู้สึกในอีกมิติหนึ่งครับสนุกนะครับสนุกเหมือนทุกครั้งที่ไปก็เราก็ตื่นเต้นลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราไปเราก็ยังไม่มีชุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งลุ้นที่นู่นว่า ชุดจะเป็นย like like, so so kind of ังไงบ้างหรือว่าเราจะได้ชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทางทีมเราก็พยายามเตรียมตัวให้ให้ได้มากที่สุดครับผมให้ให้ทุกทุกอย่างมันออกมาเพื่อเฟตที่สุดก็ก็เราก็ใช้วิธีแบบว่าทุกๆครั้งที่เราฟิตติ้งใช่ไหมครผมก็จะเอาตากล้องแล้วก็จะถ่ายรูปชุดเปรียบเทียบกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบ มันมันเหมาะกับชุดไหนโลเคชั่นสถานที่จัดงานคือที่ไหนวันนั้นอากาศเป็นยังไงเราแบบเราไหวไหมถ้าอันนี้แบบมันมันเราจะหนาวหรือเปล่าแล้วเราจะแคร์รี่อยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีแบบเอลเมนต์หลายๆอย่างที่เราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวไปด้วยค ดีใจค่ะยังไม่ชินเหมือนกันดูทุกครั้งที่ไปก็ยังตื่นเต้นแล้วก็รุ้นเหมือนกันครับผมบางครั้งก็ไปก็ไม่รู้แบบเฮ้ยเราจะมีแฟนๆที่นี่หรอเราจะมาเจอแฟนๆที่ประเทศนี้หรออะไรเงี้ยแต่ดูทุกครั้งที่ไปทุกคนก็ให้การสนับปปอนุนดีมากครับแล้วก็ดูทุกครั้งที่ไปก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจกับทุกๆโมเมนต์ที่เขามีให้ใหเราทุกๆแรงสนับสนที่เขามีให้ ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับเมื่อวานนะครับกับซิงเกิลเสนอตัวนะครับผมสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ตำแหนึงฮัจเจริญกินโค้กก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเสนอตัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ดู MV ได้แล้วที่ยูทูบชาแนลพีพีกิจเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับและอย่าลืมไปเล่นชาเลนจ์เน็ตดิกกับครับชาเลนจ์หน่อย ชาเลนจ์งอ่ะมันแบบว่าเสร็จอ, <c oughs> อันนี้มันบังไง <c oughs> ถ้าไม่บังเต้นแล้วไปไปดูไปดูชาเลนจ์ในทิกตอกก็ได้ครับอยากให้ทุกคนไปเล่นกันครับ <c oughs> เพราะว่าเพลงนี้คือทางตัวพีเอแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆโปรเจกต์นี้เออเราคิดกันมาแล้วเราก็ร่วมเดเวล็อปกันมาหลายๆอย่างเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยครับขอบคุณครับ